ทำไมถูกจัง
อุ้ยก็อยู่ที่หลารถเก๋ง เดี๋ยว
อ่าอ่า
อ๋อก็ต้องทำเอง ว่า แค่นี้เอง เดี๋ยว
ก็ต้องมีวิธี นี่ก็บริการช่วยเหลือรถเสีย รถตกถนนเทียบข้าง แต่ความจริงไม่ใช่
ตรวจสภาพรถยนต์เอกชน แต่นี้ขนส่งเขาไม่รับแล้ว คนมันเยอะรถมันเยอะอย่าไปนั่นอะไร เห็นไหมล่ะ มัวแต่อย่าไปทำโน่นทำนี่ ไม่เรียนมันจะไปทำได้เหรอ
อืม
ฮะ ดูเขาทำดิ ทุกอย่างมันต้องเรียนลูกเอ้ย
ก็เนี่ยก็หา
เออก็นั่นแหละ
ยา
ก็อยู่นั่นแหละ เอาไปแม่ให้ชโลธรมัน
ไม่ใช่นี่นี่ ซื้อขายนี่ซื้อเปล่า
เก็บไว้
เก่าเลย
มีอะไรเราจะได้รู้ แต่ท่านเออนะ
อาหาร
เราก็ไม่เคยตรวจสภาพรถ
โอ้ โอเคเขาตรวจเรียบร้อย
อันนี้ก็อันนี้ไงภาษีรถหกเจ็ดเจ็ด ภาษีปีนี้พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
ต่อไปปีหกแปดนะ
ปีต่อไปคือปีนี้ปีเนี้ย ปีที่แล้วพฤษภาหกแปดภาษี ปีนี้พฤษภาหกเจ็ด เนี่ย หมด ออกปีต่อไปก็
มันไม่เอา
ภาษีลดลงเรื่อยๆ
มันเท่าไหร่เลย
นี่บอกพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทเก้าสิบตังค์
เออ แล้วก็ลดลงตามสภาพ โอ้เห็นไหมเขาเครื่องไม้เครื่องมือ ยังไง
อืม
ดูสิ เขาเลี้ยงกับขนส่งเลยนะเนี่ย ระวังระวังรถ
เนี่ยรถเขาตรวจฟรีไหม
มา
จะให้
เอาจ่ายตังค์เลย เอกสารอยู่กับน้องเขา
เอาอันนี้ยี่สิบว่าไป
จ่ายตังค์ไปเสียพูดเอาเอาเอกสารเรามาด้วย
จ่ายตรงไหน
เป็นไงครับ ตรวจสภาพรถ